ว่าจังได๋ก่อนคุณแม่อัน
นางเอกอ่อนตาพัฒนาลำเพลิน
ตั้งแต่สมัย
ค่าตัวสิบบาท
ค่าตัวสิบบาท
อ่า
ป๊า
อันนี้คือรุ่นบุกเบิกเด้นี่
ด รุ่นบุกเบิก
บ่ธรรมดาเลยรุ่นบุกเบิกเด้
ครับ
ไม่ใช่ใคร
นี่
เอื้อยคอยเอื้อยคอยเราเป็นรุ่นพี่
โอ้ ครับ
อันนี้เป็นพ่อลูกอันนี้เป็นเป็นพี่อ้าย
ครับเป็นพี่อ้ายเนาะเป็นคุณลุงครูเกษียณราชการ
ผู้เกษียณราชการพระเยซู
ครับผม
อาการอาจารย์โชคชัยบุญริน
<laughs>
ว่าฉายาเพิ่น
ครับ โอ้นี่
ไม่ใช่ใครกันนี่ ไม่ใช่ใครกัน สวชาตินาภูล
นี่นี่
ฉายาเก่าเพิ่น
สกุลเดิมนี่คือหน้าพูนแต่ว่าปัจจุบันนี่บุญยรินทร์
<laughs> อันนี้
ฉายากับพี่เต้นนางเอก
สวชาตินาภูล
อันนางเอกค่าตัวสิบบาทแล้ว
<laughs> นางเอกรุ่นรุ่นแรกรุ่นบุกเบิก เออค่าตัวสิบบาทนี่ไหมป้าด
เฮ้ยสิบบาทกับพ่อแม่นหน่อยเด้สมัยตะกี้
แต่สมัยสิบบาทซ้ำเงินพันเงิน
เอาสิเว้าฟัง
สองสามพันมื้อนี้สูงเลย
พอเล่าเนี่ยเป็นหัวหน้าหมอลำคณะออนตาพัฒนาลำเพิ่น
ครับ
คือไปจ้างแม่สุภาพมาเนี่ย
ครับ
แม่แม่สุภาพเทิงเต้นเทิงล่ำยังขึ้นสอดแจ้ง
เอาสมัยตะกี้ก็เคยเต้นบ่
เอาเต้นเป็นแดนเซอร์ไหม
แต่สมัยตะกี้
เออแดนเซอร์ทั้งเต้นทั้งล่ำยังขึ้นสอดแจ้ง
คุณแม่เนี่ย
ได้ค่าตัวสี่สิบบาท
เอาแดนเซอร์ก็เคยเต้นดิ
เออเป็นทั้งเบ้าเลี้ยงล่ำมันได้สู้โต ตั้งแต่จากตลกมาเลย
คุณแม่เนี่ย
เออ จากจากตัวเสิร์ฟมาหมด เป็นตัวแสดง
โอ้ความเก่าความหลังบ่ธรรมดาอันนี้ยังบ่ฮู้ผมคิดว่าคุณแม่นี่เป็นเป็นหมอลำซื่อๆ
เป็นหมอลำซื่อๆติเว้ยมันบ่แม่นแดนเซอร์
แม่น ขนาดว่าลูกอยู่นำหัวก็ฮู้ได้มื้อนี้อะ
มาที่แรกก็ได้เป็นแดนเซอร์ได้ล่ะ
ติ
เออ
บ่ก็ก็ถามแม่ว่าแม่เป็นหมอลำพาลูกเต้าไป เป็น โอ้แต่ว่าตอนเต้นนี่บ่ได้บ่ได้เห็นเลย
เต้นเต้น
โอ้
มีหาคนเลิกก่อนสี่คนหาคน
เอ้า
หมอลำตะกี้ต่อมานี่มีสิบคน
พี่น้อง
มันบ่มันมีแต่แม่ยิ่งมันบ่มีผู้ชายเด้
ครับ
แดนเซอร์ตะกี้มีแต่ผู้หญิงบ่เพิ่นบ่เอาผู้ชาย
พี่น้องฟังเอาเด้อบ่ธรรมดาเด้ครับนี่ ส่ำใดส่ำหนึ่งนี่ก็ ถือว่า
บ่บ่มีแดนเซอร์ผู้ชาย
กว่าจะมาเป็น
ว้าย
สาวน้อยเพชรแพง
นะคะ
กว่าจะมาเป็นเพชรลำเพลิน
ใช่ใช่
กว่าจะผ่านอุปสรรคมานี่พ่อกับแม่นี่ลำบากปานใดครับกว่าสิมาเป็นเฮานี่
ค่าตัวสี่สิบบาทค่ะ
ค่าตัวสี่สิบบาท
ทั้งเต้นทั้งลำยังขึ้นสอดแจ้งพี่น้อง
ค่าตัวสี่สิบบาท
ลำยังขึ้นสอดแจ้ง
แต่ว่าคุณป้าเนี่ยค่าตัวสิบบาทรุ่นแรก
ค่าตัวสิบบาทรุ่นแรกอันนี้เพิ่นเป็นรุ่นเอื้อยรุ่นพี่
โอ้
บ่ธรรมดาเด้
ป้าดเป็นแดนเซอร์พร้อมนี่ไหม
เป็นแดนเซอร์ตั้งแต่สมัยล่องซีตะกี้
ถามก่อน
สเต็ปสเต็ปลงสี่
แบบใดครับ โอ้นับนับสี่อะ
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้มีแต่แปด
<laughs>
มีแต่แปดตะกี้ตะกี้ลงสี่
เอา ซุมื้อนี้ก็สองกับแปดคือเก่าแล้ว
หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่เด้
เออนั่นแหละ <laughs> สามสี่เออโอ้สี่นับสี่บ่ได้ซุมื้อนี้นับแปดเนาะ
ตะกี้เด้ เออซุมือนับแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเด้ซุมือ
มันก็ตามเพลงตามห้อง พี่น้อง
คือสเต็ปมันหลายกว่าเก่า
ฟังเอา
อ่าทามันหลายทา
ครับโอ
ตะกี้มีแต่หนึ่งหนึ่งสองสามสี่เด้ทาเพิ่น
้ <laughs> โอ้
ผู้ให้จังหวะให้คุณ
นี่
เออวันนี้เพิ่นกะตัวเฟิร์ดเนาะ <coughs> ตัวเฟิร์ดมันก็สิเด้มือเด้เด้มือเด้ตัวเฟิร์ดผู้ใดเป็นตัวเฟิร์ด
<laughs> เออเดี๋ยวลูกสิถามแต่สมัยเต้นอ่าเป็นแดนเซอร์นี่เต้นอยู่อ่าอยู่แถวใด
มันบ่มีแถวใดมันมีแต่มันมีแถวเดียวนึงแหม
เอ้า เอ้าติ
มันมีแถวเดียวแหม
เวทีซ้ำนี่แหละพี่บ้าน
โอ้เวทีส่ำนี้ติ
เออ สมมุติว่าสิบคนนั่นสิกับข้างละหาไหมข้างละหา
โอ้ มันมีซุตะกี้มันบ่หลาย
มีแถวเดียวมันบ่มีมันบ่มีแถวหนึ่งแถวสองคือซุมื้อนี้
ครับบ่มีแถวสองแถวสามแถวสี่แถวห้า
เออ แม่นลางเที่ยกับแปดคนลางเที่ยกับสิบคน
ลางเที่ยก็เหลือสองติ
เออลางเที่ยก็มีอยู่ห้าหกคนนั่น
<laughs> นี่ อันน่ะฟังเอาฟังเอาว่าอยู่แสดงว่าเต้นนี่อยู่แถวหน้าตลอด <laughs> เพราะมีแถวเดียว
แถวหน้าตลอดบ่ได้อยู่แถวหลังเพราะว่ามันมีแถวเดียว
<laughs> โอ้พี่น้องฟังเอาอดีตเก่า
บ่บ่แม่นว่าเจ้าสิข่อยฮักผู้นี้ข่อยสิให้ไปอยู่แถวหน้าข่อยฮักผู้นั้นข่อยสิให้ไปอยู่แถวหลังบ่มีเด้
อ้าวบ่มีเพราะว่า
เออเพราะว่ามันมีแถวเดียว
<laughs> โอ้ยผมก็ได้ยินเด้อบัดนี้พี่น้อง
ให้อยู่แถวเดียวเลยค่ะ
สุเที่ยก็นึกว่าแม่นมีแต่ลำอย่างเดียวแหม
เออโอ้แสดงว่าผู้ใหญ่บ้าน
กับแสดง
บ่รู้จักว่าแม่เป็นแดนเซอร์
บ่รู้จักเลยเดะ
เออ
สิ่งที่บ่รู้นี่ก็คืออันนี้ล่ะบ่ได้บ่ได้แกล้งในขนาดว่าสนิทกับแม่คักนี่บ่ได้
บัดนี้ที่แรกเพิ่นให้มานี่เพิ่นก็มาหัดเป็นแดนเซอร์คือจังเด็กน้อยเท่าซุมื้อล่ะ
ครับ
อ่า <coughs> นับศูนย์ที่แรกกันบ่
ครับ
ก็คือให้มาเป็นแดนแดนเซอร์แล้วก็มาหัดมาหัดให้ร้องหัดให้รำ
อืม โอ้
บัดนี้ที่แรกก็ไปเป็นเทเสนาทาสีน้ำเขาเนี่ยเป็นตัวประกอบ
ครับ
ตัวประกอบต่อมาก็จังเพิ่นให้มาเป็นตัวลำ
โอ
ตัวลำคือจังเด็กน้อยเฮาซุมื้อนี่ล่ะ
้ ครับ
คันเฮามีความสามารถอยู่โดนไปหลายปีไปเพิ่นก็เออให้เจ้าเป็นตัวนั่นตัวนี้เป็นตัวโกงแน่ตัวแม่แน่ตัวเอกแน่
อืม
ตัวตลกแน่ ประกอบแน่
แต่สมัยแต่กี้
แม่น
เฮ็ดได้ซุอย่าง
เฮ็ดได้ซุอย่างอันมื้อนี้นางเอกบ่มาข่อยซุบบับโลดมื้อนี้ตัวโกงบ่มาข่อยก็ซุบบับโลด
เออ โอ้
<coughs> ข่อยซุบเบิด
แต่ แต่ว่า
มื้อนี้แม่พญาบ่มาข่อยก็ซุบบับโลด
โอ
ข่อยบ่ได้เงิดไผเด้
้ โอ้
<laughs>
<laughs> ก็ฮ้อนพี่น้องครับนี่
ไว้
ซั่วสิมาเป็นฟันฝ่าอุปสรรคเท่าซุมื้อนี้ครับเพิ่นก็ เป็นได้หลายสิ่งหลายอย่างเนาะคุณแม่
ยู้ออกยู้ยู้ ยู้ดาก ยู้ดากก็ออกเลยแหล้ว
โอ้
เออ เจ้าของเป็นหัวหน้าเนาะ เป็นหัวหน้าก็คือไผบ่มาเจ้าของก็ต้องเล่นแทน
ครับ ครับ
เออเว้าเรื่องบท้บาทนี่
โอ
เว้าเรื่องบทบาทที่ประจำก็คือตัวโกง
แต่สมัยแต่กี้
แสดงมาก็คือเป็นตัวโกง คือ
โกงตลอด
เออ โกงตลอด
คันนางเอกเดียวคือ
นางเอกนี่คือเป็นเพื่อนสาว
เพื่อนสาว <laughs>
เพื่อนสาวซุกหัวมันใส่แป้น
โอ้
ลางเที่ยมันบ่ไห้น้ำตามันบ่ออกก็ซุกมันแรงแรงให้มันไห้
โอ้ โอ้ <laughs> เพราะสาเหตุ
ให้มันสมบทบาท เราซุกมันแรงแรง
โอ้
ลางเที่ยมันจั่งสมบทบาท
โอ้เพิ่นบ่
มันไห้ มันบ่ค่อยไห้
บ่เครียดตั่ว
<coughs> เครียดอยู่ลางเที่ย อีห่านี่เข้าไปในซุ้มมันว่า
<laughs>
อีห่านี่เฮ็ดกูแรงร้ายเบิ่งแหน่หัวกูน้อมัน <laughs>
<laughs> คันซั้นมันบ่สมบทบาทว่าจั่งซี้บ่
เออโอ๊ย คัน คันบ่เฮ็ดแรงมันก็บ่สมบทบาทเนาะ
โอ้
ได้ว่ากันอยู่
ป๊าดโถ
ก็หยิกจนว่ามือเลื่อนพู้นล่ะ หยิกมัน หยิกให้ ให้มันไห้นะ
อืม
<coughs> คันเขาเอาเงินมาแถมจั่งซี้
โอ้
เราก็ไปญาดมัน
ความสุขระหว่างทีมงานนะครับ
<laughs> เอ้า เอาบ่นะเบิ่งเอาโลด <laughs> ความสุข ความสุขทางใจ เออ หมู่บ้านยูทูบเบอร์ หมู่บ้านยูทูบเบอร์ คุณแม่พาสร้างก็สร้างๆแล้วเนาะ
เอาสร้างไปถือว่าเป็น
นี่แหละครับ
อ่า อ่า ความสุขของเรา ความสุขทางใจแต่ละมื้อ
โอ้
เพิ่นเฮ็ดมาจั่งซั้นเดะ เออ หนุ่มโจ้เดะเป็นผู้บุกเบิก <laughs>
<laughs> ตอนนี้ก็ถือว่า โอ้ หลายสิ่งหลายอย่างครับพี่น้องตั้งแต่ผู้ใหญ่บ้านเป็นเด็กน้อย
ว้าย แต่ว่าอำนาจ อำนาจรู้จักบ่บุ
จนใหญ่เป็นบ่าว จนว่าเท่าปัจจุบันนี่แหละครับ
อำนาจรู้จักไปว่าแม่เป็นแดนเซอร์มาแต่ก่อนนั่น
นั่นล่ะนั่นล่ะเอานั่น ถามเบิ่งนี่รู้จักบ่นี่กำลังสิถามอยู่นี่ แต่ปานั้นเราสิรู้บ่ว่าแม่ เออ
โอ้รถนำเที่ยวครับเป็นแดนเซอร์
เออ นั่นล่ะนั่นรู้บ่เอา เกิดก่อนเกิดก่อนน้องนะ
จักแล้วฮู้แต่ว่าเป็นนางเอกเนาะ
นั่น
บ่รู้จักติ
เดี๋ยวกำลังสิไปครับบ่แล้ว
บ่รู้จักว่าคุณแม่เป็นแดนเซอร์กันเห็นไปนั่น
เอ้า อำนาจก็บ่รู้จักว่าแม่เป็นแดนเซอร์พะนะ
บ่แล้ว
ก็หัวเขาเผย เผยออกมาเด้นี่
สร้างว่า พู้น พู้นไปถามผู้พู้น ไปถามผู้พู้น
เออ
ไปถามผู้พู้น รุ่นบุกเบิก
ครับ นั่น
อันถามฮอดว่าลางเที่ยนั่น
นั่น
อ้าย เอื้อยกับอ้ายไป ไปนำกันนี่ลางเที่ยน้องก็ได้ฉีกปลาแดกให้กินเดะ
โอ้
ฉีกปลาแดกให้กินเดะ
โอ้ การันตีเลยเห็นบ่ว่าเป็นแดนเซอร์แม่นบ่ลุง โอ้ ปาดโธ่
เออ
ความจริงที่หัวก็เปิดเผย
ความจริงว่าแต่เปิดเผย
<laughs> ความจริงหัวก็เปิดเผย
เจ้าก็ว่า โอ๊ย <coughs> รู้จัก
เออ
เอ่อ ตาผัดเป็นหมอลำ แต่พักว่าแม่สุภาพเป็นหมอลำมา บ่รู้จักว่าแม่สุภาพเป็นแดนเซอร์มาก่อน โตก็เว้าไป
เอาก็บ่บ่รู้จักแล้วเนาะ
โตก็เว้าไปตั่ว
ก็เว้าไปอยู่แล้วเดี๋ยวนี้ก็บ่รู้จักนี่ครับด้วยความจริงเลยครับ นี่ล่ะอยู่ใน อยู่ในคลิปนี่ล่ะให้พี่น้องได้ ได้รู้เลยนี่
โอ้
นี่ความจริงที่ปรากฏกันว่าตั้งแต่สมัยตะกี้ สมัย อ่า อดีตเก่าเนาะ เอาตอนเป็นแดนเซอร์นี่ลูกเกิดไปครับถามแหน่
อืม ตอนเป็นแดนเซอร์บ่ทันได้เกิดค่ะ
บ่ก็ย้อนแล้วแม่น้อย ลูกบ่ได้นะ
<laughs> สูไปไส สู สูเป็นลมเป็นแล้งอยู่แก่ใดบัด <laughs>
เป็นลมเป็นแล้งเนาะ โอ้ย
คือเป็นลมเป็นแล้งอยู่แก่ได้
นั่นแหล้วเนาะ โอ
แต่เป็นเป็นแดนเซอร์เป็นสาวเนาะสิบห้าปีไหม
้ โอ๊ยก็ญ้อนแล้วแหมเนาะ
สิบห้าปีแม่สู้สิเป็นลมเป็นแล้งอยู่แก่ใดบ่ทันได้เกิดเนาะ
โอ้
<laughs>
ยอัน
อันนั้นเอาไป
บ่ฮู้จักว่าแม่เป็นเป็นแดนเซอร์พะนะ
เดี๋ยวว่า
บ่รู้แหล้วเนาะ
แดนเซอร์
ครับ
แดน
หมอลำอยู่นี่
แดนเซอร์แล้วก็ก็ย่ำย่ำที่ออกฉากกับเขามีลำแพน
ครับ ครับนั่นเห็นบ่
ก็เป็นตัวลำแพนเนี่ยเพิ่นสิฟ้อน
เออลำแพนคือนางแดงไหม
นั่นครับครับ
อันคือเพิ่น
ฟ้อน
ต้องเป็นตัวเสิร์ฟลำแพน
สิฟ้อน
เออฟ้อน
เออ
เอ
อัน
อบัดนี้
เพิ่นสิออกมาสองคนเด้เพิ่นก็สิ
ครับ
แต่
ปั๊บออกมาเพิ่นก็สิควงสินกระโปรงปั๊บออกมากันว่า
แตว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 อ่ะจิ
เออ
ฮ้อนแอวเด็กๆๆๆแล้วเพิ่นภาพเนี่ย
เอ้ย พี่น้อง
เพิ่นแอวดีแล้วเพิ่นสิฮ้อนแอวเด็ก
ของแท้เลยครับนี่
เออ
ๆๆแล้วบัดนี้ เพิ่นก็สิฟ้อนเตี้ยลงเนาะภาพเนาะสมัยนั้นเนาะเออ
เออฟ้อนสมัยตะกี้มีเตี้ยเนาะ
โอ
เออมีเตี้ยลงล่ะ
ซุมื้อนี่เตี้ยบ่ได้
้
เตี้ยบ่เตี้ยลงย่อลงบ่ปวดขาเด้
มันปวดขา บ่บ่ซุ
อืม
เออ
มื้อนี้เฮ็ดบ่ได้มานี่เบิ่งสิเฮ็ดให้เบิ่ง
แม่นว่าตัวตัวปวดขาบ่
เอาเอา
สิท้าสิ
ลองลองลอง
เอา
ให้เบิ่งบัดนี้
เบิ่งดู
เดี๋ยวมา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 
ตอนนี้เอาเอาสมมุติ
อ่าลองลอง
เบิ่ง
ว่าแตวแตวแม่นบ่
โอ้มีฮอดเทียดไหม
เดี๋ยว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 จังซี่ออกออกมาที่แรกว่าล่ะ
พี่น้องวาดเออน่ะเออเนี่ยวาดพี่น้องเบิ่งอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้
เออ
ของแท้เลยพี่น้องครับ
แล้ว
นี่
ถ่วงปั๊บ
นี่พี่น้องครับ เบิ่งเอาเบิ่งเอา
เออ
โอ้
เออปั๊บ
ภาพหาดูยากครับนี่
บัดนี้ก็ บัดนี้บัดนี้ก็สิมาฟ้อนฟ้อนแล้วก็สิมาจังซี่แม่นบ่ล่ะ
เออเอาเอาย้อนขา
นั่น พี่น้อง
เออก็สิมา
ย้อนขา
เบิ่งเอา
จังซี่
หนึ่ง
นี่
ก็มาจังซี่
เนี่ย
สอง
แม่นบ่ล่ะ
เนี่ย
สาม
จังซี่แม่นบ่ล่ะนี่ก็
เออบัดนี้
เนี่ยปา
เตี้ยลงบัดนี้
ทาเอวก่อนทาเอวก่อน
ด เออนะนะ
เออก็เตี้ยลงเตี้ยลงเตี้ยลง
อ่าเดี๋ยวนั่นน่ะนะพี่น้อง
ทาเอวก่อน แตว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 แล้วก็เตี้ยลงได้บัดนี้
เบิ่งเอาเบิ่งเอา นั่นน่ะ
เตี้ยลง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 
โอ
โอ้ข่อยคือเตี้ยย้อน้บ่ได้ข่อยปวดขา
เออ เขาสิเตี้ยลงเตี้ยลงเขาจะตั้งขา
<laughs> เออ
เอาเอาเจ้าย้อนด้วย
ลงเขาตั้งหน้า
เออ
เจ้าย้อนเอาสมมุติว่านี่นะเวทีเอา
เดี๋ยวเขาตีแล้ว